ทางด้านของอำเภอปากท่อได้ร่วมกับเทศบาลตำบลทุ่งหลวงและองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีก็ได้มีการมอบถุงยังชีพช่วยเหลือราษฎรผู้ประสบอุทกภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและช่วยเหลือในเบื้องต้นค่ะ ที่ศาลาอเนกประสงค์เทศบาลตำบลทุ่งหลวงนายผาชัยปุริยานนท์นายอำเภอปากท่อเป็นประธานพิธีมอบถุงยังชีพช่วยเหลือราษฎรผู้ประสบอุทกภัยพร้อมด้วยนายมนิต นพอมรวดีอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนางบุญยิ่งนิติกาญจนาที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์และนายพงศักดิ์กิจประเสริฐรององค์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีมอบถุงยังชีพในครั้งนี้ซึ่งนายกฤษณะพลอยชุมนายกเทศมนตรีตำบลทุ่งหลวงกล่าวว่า ด้วยพื้นที่ตำบลทุ่งหลวงมีฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันที่ผ่านมาส่งผลให้มีน้ำท่วมทุกพื้นที่ทั้ง สิบหก หมู่บ้านในตำบลทุ่งหลวงพื้นที่ทำการเกษตรได้รับความเสียหายอาทิข้าวพืชผักสวนครัวไม้ยืนต้นการทำประมงเลี้ยงปลาน้ำจืดและการทำปศุสัตว์โคไก่สุกรกบได้รับความเสียหายกันอย่างรุนแรงได้ประกาศเป็นเขตภัยพิบัติสภาพการคมนาคมถนนหลายสายถูกตัดขาดไม่สามารถใช้สัญจรไปมาได้และสะพานข้ามหมู่บ้านซอยหนองแขมหมู่ที่สิบเอ็ดถูกน้ำกัดเซาะจนพังจากการสำรวจความเสียหายของประชาชนในเบื้องต้นพบว่า ประชาชนในเขตตำบลทุ่งหลวงได้รับความเสียหายจำนวน หนึ่งพันสองร้อย ครัวเรือนพื้นที่การเกษตรเสียหายจำนวน สี่พันสามร้อยห้าสิบสาม ไร่และการประมงจำนวน สามสิบ ราย
เจ้าที่นะครับรับคูปองแล้วก็ฉีกทิ้งเลยนะครับ ต่องูเขียวครับงูเขียวครับต่อต่อท่อกันครับจะได้ไม่หนักนะครับ ครับตอนนี้นะครับท่าน มานิตนพวมณีนะครับท่านก็ นะครับได้
จับเลยพี่ลุง
มีบ้างนะครับ